สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 28 พฤศจิกายน 256 ครับ โอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันงวดแรกโอนวันนี้ครับ 28 พฤศจิกายน 256 ครับ ก็ติดความเคลื่อนไหวครับ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 256/67 คณะรัฐมนตรีอนุมัติ เห็นชอบให้ดำเนินการเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 256 วงเงินงบประมาณ 56,321.07 ล้านบาท โดยให้ธนาคารธกสนะครับเป็นผู้ดำเนินการจ่ายเงินนะครับ ก็ ชาวนาที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าว กับกรมส่งเสริมการเกษตรปีการผลิต 2566 ก็จะได้เงิน 4.68 ล้านครัวเรือนนะครับ ล่าสุดธกสเริ่มโอนวันนี้นะครับ 28 พฤศจิกายน โดยจะแบ่งโอนเป็น 5 รอบนะครับ ก็จะโอนวันที่ 29 30 พฤศจิกายน 1 2 เดี๋ยวไปดูกันครับว่าใครได้เงินวันไหนนะครับ ซึ่งสามารถตรวจสอบผลการโอนได้ที่แอปพลิเคชัน แอป BAC Mobile นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง หรือ call center ของธนาคารธกส 0255055 หรือจะกดลิงก์ตรวจสอบสถานะการโอน เราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ ไปดูกันครับ 28 พฤศจิกายนมีจังหวัดไหนได้บ้าง รวมถึง 29 30 พฤศจิกายน 1 2 ธันวาคม จังหวัดไหนได้ครับ ไปดูครับ วันนี้จะได้เงิน 40 จังหวัดนะครับ และอีก 44 สาขา อีก 14 สาขาหมายความว่า เฉพาะธกสสาขาที่มีชื่อ 44 สาขานี้จะมีการโอนนะครับ ส่วน ถ้าเป็นชื่อสาขาของจังหวัด สาขาอื่นในจังหวัดนั้นจะมีการโอนวันหลัง 44 สาขาเฉพาะชื่อสาขานี้จะได้เงินนะครับ ส่วน 40 จังหวัดธกสทุกสาขามีการโอนเงินให้ ชาวนาวันนี้ 40 จังหวัดก็มีพระนครศรีอยุธยานะครับ ชัยนาท สิงห์บุรี ปทุมธานี สระบุรี อ่างทอง นนทบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี สมุทรปราการ ระยอง จันทบุรี ตราด สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สุราษฎร์ธานี ชุมพร ภูเก็ต กระบี่ ระนอง พังงา กรุงเทพ ลพบุรี นี่ได้เงินวันนี้นะครับ ต่อไปนี้อีก 44 สาขา จะได้เงินเฉพาะ ชาวนาที่ฝากเงินกับธกสสาขาดังต่อไปนี้นะครับ ก็มีสาขาเชียงใหม่ สาขาบุรีรัมย์ สาขาอุตรดิตถ์ สาขากำแพงเพชร สาขาร้อยเอ็ด สาขาอุบลราชธานี สาขาพะเยา สาขาอุดรธานี สาขาหนองบัวลำพู สาขาเลย สาขานครสวรรค์ สาขาพิจิตร สาขาพิษณุโลก สาขาเพชรบูรณ์ สาขาสุโขทัย สาขาอุทัยธานี สาขาตาก สาขาเชียงราย สาขาลำปาง สาขาแพร่ธกสสาขาน่านธกสสาขาลำพูน แม่ฮ่องสอน มหาสารคาม สกลนคร นครพนม หนองบัวลำพูนครพนมขอไปครับ หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ นครราชสีมา สุรินทร์ ชัยภูมิ ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นี่ชื่อสาขานะครับ จะมีการโอนวันนี้ ส่วนจังหวัดที่มีชื่ออ่านเมื่อกี้นี่ สาขาธกส.สาขาที่เหลือจะมีการโอนวันต่อไป เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังครับ สาขาที่จะมีการโอนวันนี้อีกก็มีสาขาแม่ริม สาขาพญาแมน สาขาสลกบาก สาขาเสลภูมิ สาขาศรีเมืองใหม่ สาขาดอกคำใต้ สาขาบ้านดุงครับ นี่โอนวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ ได้เงินวันนี้ แสดงความยินดีด้วยกับ 40 จังหวัด และอีก 44 สาขา มีการโอนวันนี้ครับ ต่อไปครับ 29 พฤศจิกายน 17 จังหวัดจะได้เงิน ถ้าจังหวัดเหล่านี้มีชื่อกับ 44 สาขา ก็แสดงว่าเป็นสาขาที่เหลือนะครับ ที่จะมีการโอน 29 พฤศจิกายน 29 พฤศจิกายนนะครับ 17 จังหวัดก็มีนครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ตาก เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ เชียงใหม่ น่าน ลำพูน แม่ฮ่องสอนนะครับ 30 พฤศจิกายนครับ อีก 10 จังหวัดได้เงินธกส.สาขาที่ไม่ได้โอนในวันที่ 28 นะครับ ก็จะโอนวันที่ 30 พฤศจิกายน ก็มีหนองบัวลำพู เลย ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬนะครับ 1 ธันวาคมครับธกส.สาขาใดที่ไม่ได้มีการโอนในวันที่ 28 พฤศจิกายน สาขาที่เหลือในจังหวัดเหล่านี้จะโอนวันที่ 1 ธันวาคม ก็มีนครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ยโสธรครับ สาขาธกส.ในจังหวัดเหล่านี้นะครับ ถ้าไม่ได้โอนในวันที่ 28 พฤศจิกายน ก็จะโอนสาขาที่เหลือทุกสาขาธกส.ในจังหวัด อุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ อันนี้ 2 ธันวาคม 2566 ครับ ทั้งหมดก็คือแผนการโอนเงินไร่ละพันล่าสุดที่มีการเผยแพร่ออกมาจากฝ่ายกิจการนโยบายรัฐธนาคารธกส.ครับ ก็เริ่มโอนวันนี้ 28 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ตามที่เราอ่านให้ฟังเมื่อกี้ครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับเงินวันนี้ 28 พฤศจิกายนนะครับ ส่วนพี่น้องชาวนาที่ยังไม่ใช่คิวได้รับเงินวันนี้ก็รอรับวันที่ 29 30 1 2 ธันวาคมตามลำดับครับ สวัสดีครับ